สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมก็ล้างลาไปนานนะครับ ไม่ได้อัฟเดทสถานการณ์โควิด สิบเก้า มานานพอดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เลิกงานดึกนะครับ เลยอัฟเดทสถานการณ์ไม่ค่อยทันเวลานะครับ กลับถึงห้องจากที่ทำงานกลับมาก็ถึงห้องก็สี่ทุ่มกว่านะครับ แต่ละวันก็ แล้วก็เหนื่อยด้วยครับ กลับมาก็ดึกกว่าจะได้นอนหลับพักผ่อนครับผม งานก็เร่งเลย อยากจะทำเหมือนเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าข่าวสารอะไรมีให้เราอัฟเดตเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ผมจะมีข่าวมาแทรกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าเรื่องที่ข่าวใหม่ๆมานะครับ ผมจากกระทรวงการต่างประเทศประกาศออกมาเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ตใหม่นะครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ตใหม่เรามาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันคร่าวๆก่อนนะครับผม จะเริ่มกันที่สิงคโปร์นะครับโควิด สิบเก้า ประจำวันที่รายงานประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ในส่วนของประเทศสิงคโปร์นะครับ ในสิงคโปร์ในหอพักคนงานก็ไม่มีติดเชื้อนะครับ แต่มีเคสชุมชนนะครับ ในชุมชนมีติดเชื้อหนึ่งรายนะครับ รวมวันนี้ผู้ติดเชื้อภายในประเทศสิงคโปร์มีหนึ่งรายนะครับ แล้วก็มีเคสนำเข้าอยู่นะครับ เคสนำเข้าเก้ารายครับผม และผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้ หกหมื่น กับ แปดสิบ รายนะครับ หกหมื่น กับ แปดสิบ รายนะครับ ที่รักษาหายออกจากจากโรงพยาบาลเป็นข้อมูลจากเมื่อวานนะครับ ข้อมูลจากวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบสอง ยังไม่มีรายงานนะครับ เพราะว่าสาธารณสุขสิงคโปร์จะอัปเดตในรอบดึกครับผม ประมาณ สี่ห้า ทุ่มประมาณนี้นะครับ ผมกลับมาตอนนี้ผมกลับมาห้องประมาณ สามทุ่มครับผมโอเคนะครับ มีออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบแปด รายนะครับ ออกจากโรงพยาบาลนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับ เมื่อวานครับผม และยอดที่รักษาหายทั้งหมดก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า รายนะครับ จากผู้ป่วยทั้งหมดที่ หกหมื่นแปดสิบ รายนะครับผม กำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลก็ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ แล้วก็บวก แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด รายนี้อยู่ในขั้นตอน recover นะครับผม แล้วก็ยังมีอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่ง รายนะครับ ในห้อง ไอ ซี ยู สำหรับยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์นะครับ ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนานแล้วนะครับผม ยังคงยอดผู้เสียชีวิตไว้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า รายเท่านั้นนะครับผม ยี่สิบเก้า รายครับ ครับ รายละเอียดในสิงคโปร์ก็เท่านี้นะครับสำหรับประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับผม แล้วผมจะพาไปต่อกันที่เมืองไทยนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่เมืองไทยเราว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเมืองไทยเรานะครับ จากรายงานของศูนย์โควิด สิบเก้า นะครับผม รายงานโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม บวก แปดสิบเอ็ด รายนะครับ บวก แปดสิบเอ็ด นะครับ ใน แปดสิบเอ็ด รายนี้ก็คือ ผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ สามสิบ รายนะครับผม แล้วก็ มีผู้ป่วยที่ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนก็ สามสิบเจ็ด รายนะครับผม และผู้เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานกักกัน สาม รายนะครับ ไม่เข้าสถานกักกันนะครับ ผู้เดินทางจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันของรัฐจัดให้ก็ สิบเอ็ด รายนะครับ รวมยอดทั้งหมดก็เป็น แปดสิบเอ็ด นะครับผม และยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในเมืองไทยนะครับ และที่รักษาหายป่วยแล้วก็วันนี้บวกที่ สองหมื่นหก พัน กับห้าสิบหก รายครับ สองหมื่นหกพันห้าสิบหก รายนะครับ และผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่นะครับ ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ ห้าร้อยสามสิบแปด รายนะครับผม ห้าร้อยสามสิบแปด รายยังรักษาตัวอยู่นะครับสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ ในเมืองไทยก็ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็ แปดสิบห้า รายนะครับผม จำนวนผู้ป่วยยืนยันจำนวนตามพื้นที่รักษานะครับ ตามพื้นที่รักษาโรงพยาบาลนะครับ กรุงเทพและนนทบุรี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ภาคเหนือ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม ภาคกลางนะครับ รวมนะครับ รวมทุกจังหวัดในภาคกลางนะครับ ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ ภาคใต้ แปดร้อยยี่สิบแปด รายครับ นี่จำนวนผู้ป่วยยืนยันนะครับ จำแนกตามพื้นที่รักษานะครับ พื้นที่รักษา ครับผม โอเคนะครับ เราจะมาต่อเรื่องพาสปอร์ตกันนะครับผม เดี๋ยวดูเรื่องพาสปอร์ตกันว่าเป็นยังไงครับ พาสปอร์ต สิบ ปีนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับ หัวข้อคือพาสปอร์ต สิบ ปี เปิดให้บริการแล้วนะครับผม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ ได้เผยแพร่ประกาศนะครับ ได้เผยแพร่ประกาศของกระทรวงการต่างประเทศ เรื่องอัตราค่าธรรมเนียมนะครับ หนังสือเดินทางออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยมีการปรับปรุงอัตราค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทาง ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม ข้อความมีนำอย่างนี้นะครับผม ค่าธรรมเนียมการออกหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปนะครับ บุคคลทั่วไปสำหรับอายุไม่เกิน ห้า ปีนะครับ หมายถึงอายุพาสปอร์ต ห้า ปีนะครับ อายุหนังสือเดินทาง ห้า ปี ฉบับละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทก็ถ้าเป็นสิงคโปร์ก็ประมาณ ห้าสิบแปด เหรียญสิงคโปร์นะครับ สำหรับอายุไม่เกิน สิบ ปีนะครับ สิบ ปีนะครับ อายุพาสปอร์ต สิบ ปีก็ ฉบับละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คิดเป็นเงินสิงคโปร์ก็ประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ แปด สิบหรือแปดสิบ เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์นะครับผม ครับ ธรรมเนียมค่าพาสปอร์ตนะครับห้าปีนะครับ ค่าธรรมเนียมปกตินะครับจะ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ทำแบบเร่งด่วนมีนะครับ แบบเร่งด่วนก็มีแต่ต้องเสีย สามพัน บาทครับผม ค่าธรรมเนียมนะครับฉบับอายุเล่มละห้าปีนะครับ และเล่ม อายุเล่มละสิบปีนะครับค่าธรรมเนียม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่แบบเร่งด่วนก็จะเป็นที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย ทำปกตินะครับแต่ถ้าแบบเร่งด่วนก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะพาสปอร์ตอายุสิบปีนะครับ อายุเล่มห้าปีนะเล่มห้าปีก็ หนึ่งพัน บาทและแบบเร่งด่วนก็ สามพัน บาทครับตามนี้นะครับ นี่เป็นประกาศนะครับนี่ประกาศสถานเอกอัครราชทูตไทยณสิงคโปร์นะครับเรื่องอัตราค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางนะครับผมตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางนะครับ ฉบับที่สามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ดังประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันสามเมื่อวันที่สิบ มีนาคมนะครับ สองห้าหกสี่และประกาศกระทรวง การต่างประเทศเรื่องอัตราค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางนะครับ สถานเอกอัครราชทูตไทยณสิงคโปร์กำหนด ค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางดังนี้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่สิงคโปร์นะครับหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปนะครับ อ่า ห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดเหรียญนะครับผม แล้วก็อายุไม่เกินสิบปีนะครับอายุห้าปีนั้นห้าสิบแปดนะครับ แล้วก็อายุไม่เกินสิบปีก็คือแปดสิบเหรียญนะครับแปดสิบเหรียญสิงคโปร์แปดสิบดอลลาร์ครับ หนังสือเดินทางราชการนะครับสำหรับราชการก็ห้าสิบแปดนะครับผม หนังสือเดินทางฉุกเฉินนะครับก็สิบห้านะครับสิบห้า สิบห้าดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ การบันทึกรายการหนังสือเดินทางการ การบันทึกหนังสือเดินทางนะครับแปดเหรียญครับผมแปดดอลลาร์สิงคโปร์นะครับนี่ทั้งนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นต้นไปนะครับ ผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันนะครับนี่ลงตาประทับตาจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณสิงคโปร์นะครับผม ลงวันที่ สิบ มีนาคมสองห้าหกสี่นะครับผมครับ ก็ มีเท่านี้นะครับที่มาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่อยู่สิงคโปร์ก็ให้รับทราบไว้ว่าถ้าพาสปอร์ตเล่มห้าปีก็ห้าสิบแปดเหรียญนะครับ ถ้าเล่มสิบปีก็แปดสิบเหรียญนะครับ เริ่ม มีผลบังคับใช้แล้วนะครับผมเริ่มเริ่มพาสปอร์ตใหม่แล้วนะครับผมเลือกได้มีห้าปีสิบปีนะครับเล่มห้าปีสิบปีครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม